มาอีกหนึ่งคันสำหรับเจ้า H1 นะครับ สวัสดีครับ พบกับผมเช่นเคยช่างบิ๊ก วันนี้พาทุกท่านมาชมกับเจ้า ฮูนได H1 นะครับคันนี้ ก็อาการเบื้องต้นนะครับ ลูกค้าแจ้งมา ลูกปืนล้อแตกนะครับ พอเอาไปเปลี่ยนแล้วที่อื่นนะครับ ไม่ใช่เราเปลี่ยนเสร็จแล้วลูกปืนล้อ ยังหอนเหมือนเดิมนะครับ ก็มีอาการหอนที่เฟืองท้ายนะครับ ลูกปืนล้อเปลี่ยนมาใหม่นะครับ อันนี้ก็คือลูกปืนล้อใหม่ เปลี่ยนแล้วเรียบร้อยครับเมื่อวานลูกค้าขึ้นสไลด์มาจากบุรีรัมย์นะครับมาหาเราก็ ขอบคุณมากที่ยังไว้ใจกันนะครับคันนี้ก็ ช่วงเช้าก็เลยรื้อออกมาแล้วครับเฟืองท้าย ตัวนี้ก็สรุปนะครับเฟืองท้ายใช้งานได้อยู่ครับไม่เสียนะครับแต่ว่า ลูกปืนนะครับ ชุดเดือยหมูแตกนะครับ ลูกปืน เฟืองท้ายนะครับก็คือพูดง่ายๆคือเฟืองท้ายลูกปืนแตกนะครับก็คือจะมีลูกปืนสองตลับนะครับที่ทำให้ลูก มีการหอนได้ก็คือจะมีตัวนี้ อันนี้ตลับหนึ่งสองฝั่งซ้ายขวานะครับแล้วก็อีกตลับหนึ่ง ที่เอามือหมุนดูนี่ตัวนี้คือตัวที่มันแตกนะครับนี่มือหมุนบ่ไปครับ ติดเลยครับนี่ นี่ครับ มือหมุนบ่ติงเลยครับ ลูกค้าก็ ตอนแรกจะแจ้งเปลี่ยนเฟืองท้ายผมก็บอกว่าเปลี่ยนแค่ลูกปืนก็ใช้งานได้ครับไม่ต้องไปหมดเยอะนะครับไม่ต้องไปเปลี่ยนเฟืองท้ายนะครับรุ่นนี้ เปลี่ยนเฟืองท้ายนี่แพงครับ ฮุนได H วัน บอกเลย อะไรแพงทุกตัวนะครับแต่มาหาเราเราซ่อมให้ ไม่ต้องห่วงซ่อมได้นะครับที่นี่ รับครบจบที่เดียวเดี๋ยวรออะไรมาเดี๋ยวเปลี่ยนเสร็จประกอบเสร็จเดี๋ยวเอามาให้ดูอีกหนึ่งคลิปนะครับว่าจะหายไหมอันนี้คือลูกปืนหมุนไม่ได้ครับเฟืองท้าย ลูกปืนติดแล้วเรียบร้อยนะครับก็จะมีเศษเหล็กอยู่ในเสื้อ เฟืองท้ายด้วยนะครับแต่ว่าดูเหมือนน้ำมันเฟืองท้ายจะเติมมาผิดเบอร์ครับก็ดูอาการแล้วทั้งมีทั้งเศษเหล็กทั้งขี้อะไรหรือว่าไม่ค่อยเปลี่ยนถ่ายหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับว่ารถคันนี้ลูกค้าเคยเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเฟืองท้ายหรือเปล่านะครับก็คืออีกหนึ่งประเด็นคือปัญหาลูกปืนเฟืองท้ายแตกก็คือเราไม่ไม่ยอมเปลี่ยนน้ำมันเฟืองท้ายนะครับต้องเช็คด้วยครับ เดี๋ยวเราประกอบเสร็จเดี๋ยวเรามาหมุนให้ดูอีกรอบนึงนะครับว่าเฟืองท้ายตัวนี้จะใช้งานได้หรือไม่นะครับ มาต่อครับหลังจากเราไปอัดลูกปืนมาแล้ว นะครับนี่ลูกปืน ที่อัดออกมานะครับ ตัวนี้ก็เป็น เปลี่ยนแล้วเดี๋ยวเรายิง น็อต เข้าไปครับว่าล็อกให้แน่นก่อนครับแล้วหมุนดูว่ามันจะยังฝืดไหมนะครับก็คือตัวนี้นะครับบูท บูทกลางมันนะครับ ที่เขาทำมานะครับ มันจะเป็นบูทตัวนี้ บูทตัวนี้มันจะเป็นบูทคล้ายๆสปริงนะครับมัน พอเราอัดบูทเข้าไปแล้วมันทำให้ลูกปืนมันมันเบ่งนะครับบางที มันเบ่งออกนะครับมันทำให้ลูกปืนของเราไม่รู้ว่าแน่นระระดับไหนนะครับเดี๋ยวเรามาทำ ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราทำการล็อกครับ ตั้งเฟืองแล้วเรียบร้อยนะครับ อันนี้เฟืองท้าย ฮูนได H วัน นะครับ อันนี้ก็เป็น ลูกปืนตลับเก่าทั้งหมด นะครับ แล้วก็รุ่นนี้นะครับ มันจะเป็น บูชตัวนี้นะครับ อยู่ระหว่างกลางนะครับ มันเวลาเราอัดมันมีการยืดหยุ่นได้นะครับ ตัวนี้ถ้าไม่จำเป็นก็ modify ใส่เอาครับ ตามสูตรใครสูตรมันนะครับ ก็เอามาให้ดูอีกหนึ่งคันสำหรับเจ้า ฮูนได H วัน นะครับคิวใส่ตัวล็อกอยู่เลย แมนก็ถือว่าเฟืองยังไม่เสียหายเยอะนะครับคันนี้ เพราะว่าลูกค้าค่อนข้างที่จะขี่ไกล แล้วก็บอกว่าหอนนานนะครับ อันนี้เราทำการประกอบ แล้วเดี๋ยวเราไปลองกันอีกทีหนึ่งนะครับ ฝั่งด้านนี้ตัวรถครับกำลังทำความสะอาดตัวเสื้อเพลานะครับ เพราะว่าของเดิมมีเศษเหล็ก ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ แล้วก็ล้างทำความสะอาดให้อยู่ครับ เรียบร้อยครับ พร้อมตั้งพร้อมยกขึ้นครับผมสำหรับเจ้าเฟืองท้ายฮุนไดนะครับ ก็ เสร็จเรียบร้อยครับผมสำหรับเจ้า Hyundai H วัน นะครับคันนี้ มาด้วยอาการเฟืองท้ายหอนนะครับ เอามาให้เรา เปลี่ยนลูกปืน overhaul ใหม่ทั้งหมดนะครับ ลูกปืน ทั้งหมดมีสี่ตลับนะครับ แต่ว่าก็เบิกของแท้ให้ลูกค้าไปครับ จะได้ใช้กันยาวๆนะครับผม ก็คันนี้ก็ถือว่าเงียบครับ ความเร็วตอนนี้ก็ออกมา test กันอยู่ แต่ว่าก็คือจะมี เสียงหอนนะครับ อยู่ อยู่ด้าน หน้าซ้ายครับ อีกนิดนึงก็คือน่าจะเป็นลูกปืนล้อนะครับคันนี้ เดี๋ยวกลับไปร้านแล้วก็ไปแจ้งลูกค้าอีกรอบหนึ่งก่อนนะครับ ว่าลูกค้าจะเปลี่ยนไหมนะครับ ผม ก็เอามาให้ดูกันครับ อีกหนึ่งคันสำหรับเจ้า Hyundai H วัน นะครับ อาการเฟืองท้ายครับ มีเสียงหอนนะครับคันนี้ก็ไม่ต้องเปลี่ยน เฟืองท้ายลูกใหม่นะครับ ก็เอามาให้เราซ่อมได้นะครับ ถือว่า รับครบจบที่เดียวนะครับ เหมือนเดิมสถานีเฟิร์สการยางครับผม วันนี้ก็ออกมาลองรถครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับผม คลิปนี้ก็สวัสดีครับ